วยแน่เลยเข้าใจไหม ไปสิ
มาทำไมที่นี่
งานนี้ขาดนายไม่ได้หรอกนะลี
ไปซะฉันละอายตัวเอง
ลีแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นทำไงอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งนะคนอย่างนายไม่เข้าใจหรอก
ฉันน่ะเหรอไม่เข้าใจ
นายทุ่มเทเฉพาะตัวนายเองนายละอายกับการเป็นตำรวจนะนายไม่ให้เกียรติชื่อเสียงพ่อของนายเลยแม้แต่น้อย
นายยังไม่รู้เรื่องพ่อฉันหรอก
นายว่าพ่อนายเป็นตำนานอย่างนั้นเหรอ
ใช่พ่อฉันเป็นตำนานพ่อฉันถูกฆ่าตายขณะเดินตรวจตอนกลางวันแสกๆโดยไอ้เปรตที่ไม่อยากจะโดนใบสั่งคนหนึ่ง ทั้งที่คู่หูของพ่อควรจะลงมาจากรถไปช่วยพ่อ แต่เขาทำเฉยพ่อฉันทุ่มเทพอๆกับนายตอนนี้พ่อตายเพื่ออะไรเพื่อใบสั่งไอ้ขยะตัวนึงเหรอบอกสิว่าเกียรติมันอยู่ที่ไหนอะฮะ
นายเชื่อพ่อนายตายฟรีๆโดยที่ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยอย่างนั้นน่ะเหรอ
พิสูจน์สิว่าฉันพูดผิด
ร่วม15 ปีจนกระทั่งจีนกลับเข้าปกครองฮ่องกงจุนเถาเป็นอาชญากรที่มีอำนาจที่สุดในเอเชียตอนใต้ รัฐบาลอังกฤษพยายามจะกวาดล้างองค์กรของเขาแต่ว่าล้มเหลว ทำไมถึงเลือกลูกสาวท่านกงสุล
ผู้กองลีช่วยผมกวาดล้างขบวนการจุนเถาทุกสาขาที่เราทราบเรื่องนะครับ เรายึดอาวุธกับเงินได้นับล้าน กับศิลปะวัตถุของจีนที่ไม่เคยออกสู่สายตาของชาวโลก
แล้วจุนเถาก็หายไป ไม่มีพยานรู้เห็น
คุณว่าเขาจะฆ่าเด็กจริงๆเหรอ
คำแนะนำของผมก็คือ จ่ายเงินให้มันไป กงสุลครับ ผมจะเอาเงินค่าไถ่ไปไว้ข้างบนทีนี้ผมอยากจะขอให้คุณตั้งสติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และก็อย่าอยู่ห่างวิทนี่เด็ดขาดด้วยนะครับ
ครับผมเข้าใจ
หัดเดินเหรอ หนูต้องอาบน้ำใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอทิ้งๆแล้วผมไปนอนสักนิดนึง น่ารักดีตอนเราก็น่ารักอยู่ <laughs> น่ารักมากเลย
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติ ผมคือกงสุลท่าน ในนามของสาธารณรัฐประชาชนจีนขอขอบคุณที่ทุกท่านให้เกียรติ ผมยินดีที่จะเสนอโบราณวัตถุและประวัติอันเก่าแก่ของชาวจีนเรา
อ้วนแน่เลยอยู่กับเขาเนี่ย พาไปกินแหลกลาเลยนะ <laughs> จำมั่มจำมั่มอีกแน่เลยดูแล้ว
ของสะสมซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เรียงคิดว่าสูญหายไปแล้วตลอดกาล
สวยชะมัดเลยนะของโบราณพวกเนี้ย
เออเขาหมาของหมาอืม
ฉันว่าเหมาะกับห้องน้ำบ้านฉันนะ
เฮ้ นี่มันประวัติศาสตร์ของประเทศฉันเป็นวัฒนธรรมที่ประเมินค่ามิได้ ถ้าบุบสลายแล้วก็
อย่าห่วงเลยนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับของพวกนี้หรอก
และบัดนี้ มันจะตกทอดถึง
น่ารักจังเลยอ่ะอิ๋ว
ลูกหลานของเรา
ลูกเราใช่ไหมเนี่ย
เออ
หืม
ลูกหมา
ลูกหมาเลยนะ
โอ้
ทำไมครับ
ประทานโทษผม ใจเย็นๆคุณฮัน เดี๋ยวผมจัดการแทนให้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมเห็นหมอนั่นที่ร้านอาหารจีนนี่นะ
ท่านกงสุลเผอิญเป็นไข้หวัดได้2-3 วันนะครับเพราะฉะนั้นผมคงจะพูดแทนท่านให้จบ
เราจะต้องไล่คนพวกนี้ออกไปให้หมดนะไอ้ที่รีรออยู่แสดงว่าเป็นพวกแก๊งฆ่าชาย รออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวผมมา
อาจเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในการสร้างสันติภาพระหว่างประเทศของเราทั้งสองยิ่งเราเล็งเห็นความแตกต่างมากขึ้น
เฮ้ย ขอประทานโทษท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายผมนักสืบคาร์เตอร์จาก
เฮ้ย
LAPD
บัสพาเจ้าโมรีบวิ่งไปดิ
ขออนุญาตนะครับ
ข้างล่างเกิดเรื่องบ้าอะไรอ่ะ
เราเพิ่งถูกขู่ว่าตึกนี้จะระเบิดขอร้องให้ทุกท่านรีบออกไปจากตัวตึกกรุณาอย่าตกใจนะครับ
ตกใจแล้ว
รีบย้ายก้นออกไปที่ประตูเดี๋ยวนี้เลยรีบไปตึกนี้จะระเบิดอยู่แล้ว
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ให้ทุกคนประจำตำแหน่งเดิมด้วย
เร็วเข้าเร็วเร็วคุณไม่อยากตายยังไงเร็วเร็วเร็วคุณผู้หญิงวางแก้วรีบหนีออกไปซะเร็วเข้าไม่งั้นเละแน่เลยนะคุณผู้อยากตาย